สวัสดีครับท่านสมาชิก แล้วก็ผู้สนใจในการฟังธรรม ของธนาคารความสุขทุกท่านนะครับผมเอ็ดดี้พิทยากร ก็กลับมารับหน้าที่เล่านิทานในคืนวันทำงานนะวันอังคารจริงๆแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่น่าจะ รอคอยสำหรับหลายคนนะครับเพราะว่าหลายๆที่เขาก็หยุดให้ ในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกที่นะ แต่ที่แน่ๆในราชการน่าจะหยุดนะครับ นั้นก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับใครที่จะได้หยุดยาวนะครับ จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่ว่า ในเมื่อมันมีวันหยุดเกิดขึ้นนะวันหยุดก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ทำงานแล้วเครียดๆแล้วเหนื่อยๆนะครับ นิทาน ของธนาคารความสุขก็พยายามจะ นำมาเล่าเพื่อจะช่วยผ่อนคลายความเครียดของท่านนะครับจะได้มีความสุขกายสบายใจนะ ในภาวะที่ ก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น เรื่องที่ จะบอกเข้าใจได้ไหมก็เข้าใจได้นะจะบอกว่าเข้าใจได้ยากทำใจได้ยากก็ทำใจได้ยากก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่จะมองยังไงมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของ บ้านเมืองซึ่ง มันมีปัญหาหมักหมมมาอยู่นะมีปัญหาหมักหมมมีคนคิดต่างเห็นต่างแล้วก็ ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง เป็นนี้วิธีการ เจตนาจะดีไหมก็เรื่องหนึ่งวิธีการจะดีไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เหมือน ราชการรัฐบาลก็เหมือนกันนะฮะ เจตนาจะต้องการรักษาความสงบนะเจตนาดีก็เรื่องหนึ่งนะแต่วิธีการจะดีไหมนะก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเอามาตรฐานอะไรมาวัดเนาะ เราก็ดูใจตัวเองไว้เยอะๆนะครับสำคัญเลยว่าถ้าอยากตามข่าวนะครับอยากตามข่าวอยากดูถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยดูได้หมดแหละครับไม่ไม่ว่าหรอกทุกคนมีสิทธิ์เนาะ ดูแล้วก็มีประโยชน์แบบหนึ่งแล้วก็ไม่มีประโยชน์อีกแบบหนึ่ง อันนี้ดูแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องดูใจตัวเองไปด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีอารมณ์มีความรู้สึกในทางลบมีโทสะเกิดขึ้นเยอะ เรียกว่าอะไรนะมีทุกข์ทางใจนะ โดยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ก็เลี่ยงยากแล้วนะมาถึงเวลานี้นะครับนะ ทีนี้วันนี้เนี่ยที่จะเล่าเรื่องของพระเจ้าสุปปพุทธศากยะซึ่งชื่อก็บอกกันแล้วนะท่านเป็นคนในตระกูลศากยะ ท่านมีศักดิ์เป็น เป็นพ่อตาของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นพระบิดาของพระนางยโสธราพิมพา ทีนี้ แล้วก็แล้วก็เป็นพ่อของ พระเทวทัตด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น พระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยก็เลยผูกอาฆาตในตัวของพระพุทธเจ้าด้วยสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือท่านมองว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงทอดทิ้งพระนางยโสธราพิมพาออกบวช นะ ก็รู้สึกเหมือนกับที่หลายคนถามผมมามีคนถามที่เล่าเล่าเรื่องวันนี้เพราะว่ามีคนถามผมมาว่าอยากให้ช่วยอธิบายเรื่องของพระเวสสันดรหน่อยว่าทำไมต้องทิ้งลูกทิ้งเมียไปแต่เขาไม่เข้าใจ ที่ไม่เข้าใจก็เป็นเหมือนกับพระเจ้าสุปปพุทธะคนนี้นะฮะ โดยความที่เป็นพ่อใช่ไหมเป็นพ่อหนึ่ง ลูกสาวแต่งงานนะเสร็จแล้วลูกเขยเนี่ย ก็ ออกบวชไปซะนะ ตัวเองรักลูกสาวก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบเกลียดลูกเขยคนนี้มากนะที่ทิ้งลูกสาว ของตัวเองไปนะ ทำให้ลูกสาวตัวเองต้องกลายเป็นม่ายซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะ ประเด็นที่สองก็คือว่าเมื่อพระเทวทัตออกบวชเนี่ยพระพุทธเจ้า ในมุมมองของสุปปพุทธะนะเขามองว่าพระเจ้าตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเทวทัตทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเทวทัตพระเทวทัตเลย แต่พระเทวทัตต่างหากที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับพระพุทธเจ้านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันสอนเราได้ว่า มุมมองของคนเราเนี่ยทัศนคติของคนเราเนี่ยบางทีมันมองอะไรเนี่ยเราไม่ได้มอง แล้วเราเราอาจจะมองแบบว่าไม่ถูกก็ได้นะไม่ไม่ไม่ถูกตามความจริงแต่ด้วยความที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเรามีทิฏฐิมานะนะ นะศัพท์ทางพระท่านเรียกว่าทิฏฐิมานะคือความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของตนนะเราคิดว่าไอ้อย่างเงี้ยถูกนะ เอ่อ เราก็จะรู้สึกว่าใครที่คิดต่างจากเราเนี่ยมันผิดหมดเลยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยพระเจ้าสุปปพุทธะก็เป็นเหมือนกันนะครับคือในมุมมองของท่านท่านมองว่า พระพุทธเจ้า ตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเทวทัตซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีความคิดมีมุมมองเช่นนี้ก็เลยโกรธแค้นในตัวพระพุทธเจ้าเป็นอันมากครับ อยู่มาวันหนึ่งนะเมื่อพระศาสดาเสด็จไป ต้องการคือท่านทรงรับ อาราธนาเพื่อจะไปเสวยที่บ้านของ อุบาสกคนหนึ่งนะ เสร็จแล้ว ระหว่างที่จะเดินทางไปพร้อมด้วยภิกษุสาวกจำนวนมากเนี่ยนะครับพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยทราบกำหนดการล่วงหน้าว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จนะไปยังบ้านของคนนี้คนนี้นะก็เลยเสด็จมาประทับนั่งขวางทางไว้นะครับเอาทหารมามา เอ่อมาปิดซอยมาปิดถนนว่างั้นเถอะนะนะปิดถนนไว้ นะ พวกทหารก็เลยกราบทูลว่า พระศาสดา นะ พระศาสดาเสด็จมาพระเจ้าสุปปพุทธะตรัสว่าพวกเจ้า จงล่วงหน้าไปก่อน เพื่อไปบอกพระสมณโคดมว่า พระสมณโคดมนั้น หาได้ใหญ่กว่าพระเจ้าสุปปพุทธะไม่นะครับเพราะฉะนั้น ตัวพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยจะไม่เปิดทางให้แก่พระสมณโคดมนะเสร็จแล้วก็ให้คนเอาโต๊ะมาตั้งตัวเองก็เสวยน้ำจันทร์นะเสวยน้ำจันทร์น้ำจันทร์เนี่ยนะครับก็คือเหล้านะสุรา นะคำว่าน้ำจันทร์นี่ภาษาโบราณหน่อยหนึ่ง เนี่ยก็เสวยน้ำจันทร์ไปขวางทางไม่ให้พระเจ้าเนี่ยไป รับอาราธนา ไปเสวยตามที่รับอาราธนาไว้ได้นะ ทีนี้พอทหารไปทูลแล้วเนี่ย ก็ กลับมานะแล้วก็พวกมหาดเล็กเนี่ยก็พยายามทูลขอ ให้พระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยเปลี่ยนใจโอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยนะพระองค์ไม่ดีหรอกนะโอ้ไปขวางทางพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ดีเลยนะอะไรเงี้ยนะ ก็พระเจ้าสุปปพุทธะก็เป็นคนดื้อฮะไม่ยินยอมยังไงก็ไม่ยอมฉันไม่ยอมไปอ่ะ ฉัน ใหญ่อ่ะฉันเมืองเนี้ยฉันฉันใหญ่อ่ะจะเอาไงอ่ะฉันจะขวางอ่ะอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ทางเสด็จ ไป เสวยภัตตาหารก็เลยเสด็จกลับครับวันนั้นพระเจ้าอดข้าวหนึ่งวันนะ อดข้าวหนึ่งวันพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยก็อยากรู้ว่า พระพุทธเจ้าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างก็เลยส่งสายลับไปนะเขาเรียกว่าจารบุรุษนะจารบุรุษเนี่ย ปัจจุบันเขาเอามาใช้อีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่าจารชนจำได้ไหมครับ ชนก็คือหมายถึงว่าผู้คนบุคคลแต่ว่าบุรุษเนี่ยเจาะจงว่าเป็นผู้ชายนะเพราะฉะนั้นก็ส่งจารบุรุษไปนะ ส่งสายลับไปแอบฟังดูนะครับว่าพระสมณโคดมจะตรัสอะไรบ้างจากการที่วันนี้เนี่ยโดนปิดทางไว้ไม่ให้ไปรับภัตตาหารได้นะ หลังจากที่ปรากฏว่าหลังจากที่พระศาสดาเสด็จกลับมาแล้วก็ทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยแย้มพระโอษฐ์เนี่ยก็หมายถึงว่าแย้ม ยิ้มมุมปากนิดๆนะนะฮะ พระอานนท์ทรงทราบนะครับว่าปกติแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงแย้มพระโอษฐ์พร่ำเพรื่อนะฮะเลยทูลถามว่าทรงแย้มพระโอษฐ์เพราะเหตุใดพระเจ้าข้านะ พระเจ้าเลยตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ในวันที่เจ็ดนับตั้งแต่วันนี้พระเจ้าสุปปพุทธะจะถูกแผ่นดินหรือธรณีสูบนะฮะที่ใกล้เชิงบันไดภายในปราสาทนั่นเองนะครับในปราสาทของพระพุทธพระเจ้าสุปปพุทธะเลยนะครับ ราชบุรุษนะหรือจารบุรุษเนี่ยได้ทำหน้าที่สายสืบกลับมาก็ทูลข้อความนั้นให้พระเจ้าสุปปพุทธะได้ทรงฟังนะได้ทรงทราบ พระองค์ก็เลยตรัสว่าต่อไปนี้นะเราจะ เอ่อเหมือนกับว่า จับผิดนะ ในคำของพระสมณโคดมให้ได้ก็คือพระสมณโคดมบอกว่าพระองค์จะถูกธรณีสูบนะในเชิงเอ่อเชิงบันไดภายในปราสาทนับแต่นี้ไปเจ็ดวันนะครับนะ ก็เสด็จขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ดแล้วก็ทรงแต่งตั้ง ไม่แต่งตั้งนะแต่งตั้งยามรักษาการไว้ โดยเลือกแต่เฉพาะผู้ที่มีกำลังวังชาดีนะแบบว่าตัวล่ำๆใหญ่ๆเลยนะอ่ะ แล้วก็รับสั่งว่าหากพระองค์จะเสด็จลงไปด้วยความพลั้งเผลอก็ให้ช่วยกันดึงไว้อย่าให้ลงไปชั้นล่างเป็นอันขาดนะครับจนกระทั่งถึงวันที่แปดแล้วถึงจะค่อยปล่อยพระองค์ออกจากปราสาทชั้นเจ็ดนี้ไปนะ พระศาสดาทรง ฟังได้ทรงสดับเรื่องราวนั้นแล้วแล้วก็ทรงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า นะ พระเจ้าสุปปพุทธะนั้นอย่าว่าแต่เพียงนั่งอยู่บนปราสาทเลย ต่อให้เหาะขึ้นไปในอากาศแล่นเรือไปในมหาสมุทรก็ตามหรือจะเข้าไปอยู่ในซอกเขาก็ดีนะ ยังไงก็จะต้องถูกแผ่นดินสูบในที่ที่เรากล่าวแล้วนั่นเองนะครับคำของพระพุทธเจ้าย่อมไม่เป็นสองนะครับนะ ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนั้นนะครับเอ่ออันนี้เป็นบาลีนะบาลีที่ว่านี้บอกว่าอย่างไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ขอดูโพยนิดนึงว่าจำบาลีไม่ได้ บาลีนะท่านบอกว่าณอันตลิเคนะสมุทธมะ เอ่อณอันตลิเคนะสมุทธมัชเชนะครับณปัปพตานังวิวรังปวิสสะ วิวรังปวิสสะนะครับณวิชตีโซชะคติปเทโซ เอ่อยัต ยัตรัตถิตัง นับ ปะสะเฮยยะมัจจุนะครับนะคำแปล เอ่อบอกว่าไม่ว่าในกลางหาวคือกลางอากาศหรือท่ามกลางมหาสมุทรหรือระหว่างช่องภูเขา แผ่นดินที่มัจจุราชจะเอื้อมมือไปไม่ถึงนั้นไม่ได้มีอยู่นะครับนะไม่ว่าจะที่ใดนะมัจจุราชเอื้อมมือไปถึงได้หมดนะ เพราะฉะนั้นอ พอถึงวันที่เจ็ดครับนะพระเจ้าสุปพุทธะในอุตส่าห์ อาอยู่บนปราสาทชั้นเจ็ดนะไม่ไปไหนเลยนะผ่านไป ถึงวันที่เจ็ดเป็นเวลาเดียวกับที่พระเจ้าสุปปพุทธะไปประทับนั่งขวางทางพระศาสดานั่นเองนะครับ ม้ามงคลของพระเจ้าสุปปพุทธะเกิดคะนองนะเป็นสิงห์คะนองนาขึ้นมานะแล้วก็เอาตัว เตะฝาบ้างกระแทกบ้างอะไรเงี้ยทำเสียงอึงอื้ออึงไปหมดนะไม่มีใครปราบได้ ม้ามงคลเนี่ยปกติแล้วเวลามีอาการอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องให้พระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยไปปรากฏตัวให้เห็นนะครับม้านั้นถึงจะยอมหยุดพยศ ฝ่ายพระเจ้าสุปปพุทธะได้สดับเสียงได้ยินเสียงนั้นแล้วก็ทรงทราบความว่าเกิดอะไรขึ้นเลยลืมเรื่องอื่นทั้งหมดนะครับเพราะว่าม้ามงคลเนี่ยเป็นม้าตัวโปรดของพระเจ้าสุปปพุทธะ ลืมเรื่องอื่นทั้งหมดก็เสด็จลุกขึ้นจะไปปราบม้าครับทันใดนั้นเองประตูก็เปิดออก ยามรักษาการที่ทรงตั้งไว้ประตูละสองคนก็มิได้หยุดยั้งพระองค์ตามที่สั่งไว้นะครับตรงกันข้ามกลับจับพระองค์โยนลงมาเป็นทอดๆจนถึงเชิงบันไดปราสาทนั้นครับ แผ่นดินก็แยกออกแล้วสู่พระเจ้าสุปปพุทธะลงไปยังอเวจีมหานรกนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของพระเจ้าสุปปพุทธะแต่นี้ย้อนมาถึงคำถามที่พูดถึงว่าทำไม เอ่อ อะไรนะเขาต้องการให้อธิบายให้เข้าใจว่า ทำไมพระเจ้าพระเวสสันดรเนี่ยต้องทิ้งพระนางมัตสีนะครับ กับกัณหาชาลีไปด้วยนะ ก็มองว่าการสละนะคำว่าทิ้งเนี่ยหมายถึงว่าสละ กัณหาชาลีให้ชูชกไป สละพระนางมัตสีให้กับ พราหมณ์คนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นพระอินทร์แปลงกลายมาเพื่อมาขอนางมัตสีไว้ไปเป็นคนใช้เนี่ยนะฮะเพราะกลัวว่าเดี๋ยว ถ้าไม่มาขอไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวพระเวสสันดรก็จะยกให้คนอื่นไปอีกอะไรทำนองนี้นะฮะทีนี้เรื่องนี้จะถ้าจะทำความเข้าใจต้องเข้าใจหลายหลายมุมมองก่อนอย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือว่าบริบทของสังคมอินเดียเมื่อเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วนะครับ สองพัน กว่าปีมาแล้วเนี่ยยุคนั้นผู้หญิง ต้องเรียกว่าแทบจะ ไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองนะครับผู้หญิงมี มี คุณค่าเป็นเพียงแค่ ทาสรับใช้ของสามีตัวเองหรือไม่ก็เป็นเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งของพ่อแม่ของผู้ชายว่างั้นเถอะนะ เพราะฉะนั้น พ่อแม่จะยกให้ใครนะ สามีจะยกให้ใครนะหรือจะเอาไปทำอะไรเนี่ยก็ มันเป็นเรื่องที่คนยุคนั้นเขามองเป็นเรื่องปกติกันนะครับ เอ่อ เรื่องสิทธิสตรีไม่มีเกิดขึ้นในยุคอินเดียเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ผู้หญิงมีมูลค่าเป็นเหมือนทรัพย์สินอย่างหนึ่งของผู้ชายโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นภรรยากับสามีแต่งงานกัน ภรรยาจะเรียก สามีเสมอว่านายนะคือพูดง่ายคือสามีเป็นเจ้านายอ่ะสั่งได้นะ อันนั้นคือบริบทที่หนึ่งต้องเข้าใจสังคมอินเดียเพราะฉะนั้นเราจะไปมองเรื่องเอาวิธีคิดแบบสังคมปัจจุบันไปตัดสินสิ่งที่ถูกจารึกไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนไม่ได้นะครับมันคนละบริบทกันสังคมมันคนละอย่างกัน อย่างที่สองก็คือเอ่อไม่ใช่ว่าพระเวสสันดรเนี่ยบริจาคทานแต่พระนางมัทรีกับกัณหาชาลีนะไม่ใช่นะตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสพระองค์เนี่ยทำทานอยู่แล้วทำทานเยอะมากด้วยนะครับช้างคู่บ้านคู่เมืองเอ่อก็ยกให้กับพราหมณ์แห่งกลิงคราชนะเพื่อเอาไป บันดาลให้เกิดฝนตกขึ้นมาตกต้องตามฤดูกาลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ช้างตัวนี้ช้างที่เป็นช้างมงคลที่ว่าเนี่ยนะครับพระเวสสันดรก็ยกให้แคว้นกลิงคราชไป แล้วก็ มีทรัพย์สินอย่างอื่นนะ เพชรนินจินดาอะไรพวกนี้เครื่องทรงของพระองค์ตอนที่โดนไล่ออกจากวังนะมีคนมาขอเครื่องทรงท่านก็ยกให้นะคือท่านตั้งความปรารถนาไว้ว่า ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายที่จะสร้างสมบารมีเพื่อจะได้เต็มอิ่มแล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเหลือบารมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือทานบารมีนะครับ ทานบารมีเนี่ยพระองค์ไม่ได้ว่าอยู่ๆยกลูกยกเมียให้คนอื่นไปเลยเริ่มต้นเป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะครับ ยกทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติของตัวเองไปให้อยู่แล้วนะครับ ราชสมบัติก็ไม่ได้ยึดถืออะไรนะครับก็สละได้นะครับ สละมาแทบทุกอย่างแล้ว ก็เลย เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ก็เลยมองว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกคือลูกกับภรรยาเป็นเหมือนทรัพย์สินของพ่อนะเพราะฉะนั้น ในเมื่อเป็นทรัพย์สินเป็นสิ่งมีค่าก็เลยต้องสละออกด้วยเช่นกันนะแต่ไม่ได้คิดว่าสละแต่ชีวิตคนอื่นนะครับตอนนั้นถ้ามีใครมาขอหัวใจมีขอดวงตามีขอชีวิตท่านท่านก็ให้ได้หมดนะครับเพราะว่าเจตนาท่านก็คือต้องการสร้างทานบารมีนะร้อนถึงพระอินทร์นั่นแหละพระอินทร์กลัวว่าจะยกพระนางมัทรีไปให้คนอื่นก็เลยแปลงกายเป็นพราหมณ์ลงมาแล้วก็ขอตัวมัทรีนั้นไปเป็นคนใช้นะ แต่ทีนี้พอพระเจ้า ทรงยกพระนางมัทรีให้แล้วนะพระอินทร์ที่แปลงกายมาเป็นพราหมณ์เฒ่าเนี่ยก็บอกว่า เราไม่ได้ ต้องการเอาตัวไปหรอกแต่ว่าเราจะฝากไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นนี่นางมัทรีเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเราแล้วนะนะแต่เราฝากไว้ที่นี่ก่อน นะ เอ่อ นั้นสิ่งต่อมาที่อยากให้เข้าใจคือว่าวัตถุประสงค์ในการที่ที่เรามองว่าพระเวสสันดร ทำเนี่ยมันก็เหมือนกับที่พระเจ้าเนี่ยเสด็จออกเอ่อ ออกบวชนะครับออกบวชเนี่ย ถามว่าต้องการทิ้งลูกทิ้งเมียไหมไม่ใช่นะครับวัตถุประสงค์คือต้องการไปค้นพบโมกขธรรมคือค้นพบธรรมที่เป็นวิธีออกจากทุกข์แสวงหาวิธีออกจากทุกข์นะแต่บังเอิญนะครับ บังเอิญว่าถ้าหอบลูกหอบเมียไปด้วยเนี่ยมันก็มันก็จะลำบากในระหว่างนั้นแล้วมันก็จะพวักพะวงก็เลยไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้ลูกเมีย เดินออกไปลำบากกับตัวเองได้นะก็ให้ลูกเมียเสวยสุขอยู่ในพระราชวังไปก่อนนะครับจนกระทั่งพระองค์เนี่ยตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ก็กลับไปช่วยให้ พระนางยโสธราพิมพาซึ่งเป็นคู่บารมีกันมาหลายชาติ กับ ราหุลนะฮะราหุล ซึ่งเป็น พระโอรสของพระองค์เนี่ยกลับมาช่วยคือว่า ให้ทั้งสองคนเนี่ยได้อริยทรัพย์นะครับตอนแรกเนี่ย พระพระนางยโสธราพิมพาเนี่ยสอน พระราหุลบอกว่าให้ไปพูดกับพ่ออย่างนี้พูดกับพ่ออย่างนี้พูดกับพ่ออย่างนี้เพื่อจะได้ให้ยกราชสมบัติเนี่ยให้กับราหุลซะนะพอราหุลมาพระเจ้าก็จับบวชเณรนะ พระเจ้าก็จับบวชเณรเลยนะครับ เอ่อ นะแล้วก็ตอนหลังพระราหุลก็ได้ได้ได้คือตั้งตั้งใจจะมาขอราชสมบัติแต่พระเจ้าให้อริยทรัพย์นะครับซึ่งดีกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิด้วยซ้ำไปเพราะในที่สุดก็ได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าใจเรื่องพระเวสสันดรก็ต้องเข้าใจแบบเดียวกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์หรือเจตนาหลักใหญ่ในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแล้ววิธีการดูแลวิธีการช่วยเหลือเกื้อกูลลูกและภรรยามันมีมากกว่าหนึ่งวิธีครับ นะมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบว่านั่งเฝ้าเอาเงินให้อยู่อยู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาบางทีบางคนต้องจากบ้านจากเมืองไปทำงานที่อื่นสมมติอย่างเงี้ยก็ตัวอย่างคล้ายๆกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะเข้าใจหรือเปล่าเนาะ คุณจีราพรบอกว่าขอนอกเรื่องค่ะเพิ่งได้อ่านหนังสือวิตามินแห่งความสุขมาชอบมากเลยค่ะบทที่พี่เอสไปเดินขึ้นวัดถ้ำผาปล่องแล้วบอกตอนจบว่าตอนเดินลงสภาพเหมือนรูปประกอบรูปปลาวาฬสีน้ำเงินหมายถึงอะไรคะสงสัย เดี๋ยวขอไปดูหนังสือแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ คุณจิรพรน่าจะเข้าใจผิดนะครับ คือ เอ่อที่ว่ารูปประกอบเนี่ยหมายถึงรูปนี้ เห็นไหม รูปนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะ ตรงนี้เป็นยอดของหลังคาถ้ำที่เขาทำ ถ้าเคยขึ้นไปถ้ำผาปล่องเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่เขาทำเป็น เอ่อเป็นหลังคามาปิดไว้นะ ตรงนั้นน่ะตรงนี้คือยอดหลังคานะครับ คือก็จริงๆรูปจริงมันเป็นมันเป็นสีนะมันสวยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าตอนจบเป็นยังไง ตอนจบก็คือก็ได้ไปเห็นอะไรที่สวยงาม แม้ว่าตอนขึ้นมันจะลำบากนะครับ นะ ขอบคุณนะที่ถามถึงนะท่านอื่นมีคำถามอะไรไหมครับ จิตก่อนตายทำอารมณ์แบบไหนถึงจะไปสวรรค์ครับแบบไม่ต้องเลยไปชั้นพรหมไปแค่สวรรค์พอครับขอบคุณครับ จิตก่อนตายเนี่ยทำอารมณ์ยากครับ เอ่อคือถ้าถามว่าอารมณ์แบบไหนก็คืออารมณ์ อารมณ์แบบที่มันไม่มี ไม่มีโทสะมาครอบไม่มีโมหะมาครอบ อารมณ์ที่มันเป็นสตินะอารมณ์ที่เป็นกุศลนะครับ อย่างนั้นน่ะถึงจะไปสวรรค์ได้ คือแต่จะบอกว่ามันทำไม่ได้ที่มันทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าทำได้จะไม่มีใครตกนรกเลย พอเพราะว่าถ้าทำได้ไม่มีใครตกนรกเพราะอะไรเพราะว่าพอรู้ว่าใกล้จะตายปุ๊บทุกคนก็จะสมมุติว่าพุทโธพุทโธพุทโธนึกถึงพุทธเจ้าอะไรเงี้ยนะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ในความเป็นจริงก็คือตอนที่จิตจะจะจะดับลงนะจิตดวงสุดท้ายจะดับลงเนี่ย จิตเขาจะตัดการรับรู้จากร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในสมองคุณไม่ได้ใช้แล้ว นะครับคุณจะไปอาศัยสมองไปนั่ง บริกรรมไปนั่งอะไรเงี้ยให้ให้จิตมันดีขึ้นเนี่ยไม่ได้ ตอนนั้นเมื่อจิตกระตัดการรับรู้จากร่างกายจากสมองแล้วเนี่ยจิตจะเข้าโหมดของเขาเรียกว่าเหมือนกับ ออโต้ไพลอตนะเหมือนกับมัน มันจะ เหมือนเครื่องบินที่บินไปตามเส้นทางที่ถูกโปรแกรมไว้ จิตก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นปกติเราโปรแกรมจิตให้ไปสนใจเรื่องอะไรไปทำอะไรนะจิตก็จะวิ่งไปหาสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าตอนตายทำอารมณ์แบบไหนถึงจะไปสวรรค์เนี่ยคุณทำไม่ได้แต่ถ้าคุณจะทำอารมณ์ที่ไปสวรรค์ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่และยังไม่ต้องใกล้ตาย เริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับมีสติครับ แล้วก็เวลาจะทำผิดศีลให้มีความละอายและเกรงกลัวบาป อย่างนี้นะ อย่างเงี้ยเพราะว่าฮิริโอตปะเนี่ยเป็นคุณสมบัติของเทวดานะครับอยากไปสวรรค์ต้องไปด้วยฮิริโอตปะเนี่ยแหละนะ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามอย่าลืมทำความเพียรด้วยนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิได้ก็นั่งไปนะครับ แล้วก็ สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งคือตั้งใจรักษาศีลห้านะครับ ทั้งก่อนนอนหลังตื่นนอนนะหลังก่อนออกจากบ้านอะไรเงี้ยนะ ตั้งใจไว้บ่อยๆว่าจะมีสติรักษาจิตรู้สึกตัวและรักษาศีลห้าให้ได้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ